Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive.
Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ผมได้กลับมาบ้านที่จังหวัดสตูลครับ แล้วก็เพิ่งถึงมาเลยสี่โมงเมื่อกี้ นี่ครับ <laughs> นี่ สี่โมงแล้วก็ ว่าจะเดินมาดูด้านหลังบ้านครับ เป็นไม้แบบแบบนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะ แล้วฝนก็กำลังใกล้จะตกเห็นฟ้าครึ้มๆมืดๆมาอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะ มีเวลานิดนิดเดียวเอง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะได้ตัวไหมครับ ไปครับ อืม ลมพัดติดต้นไม้แล้ว ต้องเล่น action เนียนๆนะครับ หมายนี้ปลาเคี่ยวครับ ผมมาทุกทีฝนตกทุกที ฟูได้ไงฟูได้ไง อืม มีฟู่อีก อืมโดนครับ อืมโดนครับ โดนครับ <laughs> ไม่ทันตั้งตัวเลย <laughs> พุ่งมากัดเลย โอ้ย ไซส์สวยด้วย อืม นึกว่าจะไม่โดนครับ กัดกบกระโดด นี่ นี่ครับ ไซส์สวยด้วย ปลาช่อนสตูลครับ <laughs> โดนเต็มปากเลย อืม อืม จัดกัดกบกระโดดเข้าไป โอ้ยโอ้ย ได้อาหารแมวเลยครับ วันนี้ก็มาอีกวันนึงครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ขี้เกียจออกไป หมายด้านนอกครับเพราะว่า ฝนมันครึ้มๆเหมือนว่าฝนกำลังจะตกอีก นี่ก็มาหมายเดิมครับหมายหลังบ้านครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันครับนะนะ ว่าวันนี้ผมจะได้อีกไหมครับ ไปครับ ปลาช่อนไหมวะ เมื่อกี้จับใหญ่มากเลยครับ ไม่กัดนะไปไหนเนี่ยไม่รู้ แต่มันจับลูกปลาอยู่ใหญ่มากครับเมื่อกี้ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ลงปุ๊บกัดเลยครับ โอ้ เสือใหญ่ด้วย เฮ้ย ลงปุ๊บกัดเลยครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ อืม ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย สุดยอด ใหญ่มาก ทุกคน นี่ครับ สายโลเลยครับตัวนี้ โหดูปากดูปาก ดูปากครับ ใหญ่มากเอ้ยติดนิดเดียวเอง โอ้ย สุดยอดครับ ใหญ่มากครับ หัวดูหัว กัดกบกระโดดครับ สุดยอดครับฝากไว้ด้วยครับ ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็มาอีกไม้หนึ่งครับ มากับเพื่อน คนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะอันนี้วันเป็นวันที่สามแล้ว ของการกลับบ้านมา อันนี้ส่วนมากก็จะใช้กบกระโดดนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันครับนานาว่าผมจะได้ไหมครับวันนี้ไปครับ โอเล่มนู
เอออะไรอะไรนั่นแหละ นั้นลบลบมาฟ้าอีก
บนเดินลุงเหรอ ฟังนี้ที่ละมา นี่
อันนี้ที่นี่
โยใต้ไม้เบอร์ซัน
ลบลบลบมาใส่อีก ตัวนู้น พาไปอยู่ในรายการกู อ่านั่นแหละเออ หลักหลักลบพันสองนั่นแหละสองนั่นแหละ อ่าตรงนี้เลยนั่นแหละ
อุ้ย
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
มาเล่นไม่ได้ก็นี่ มันพุงกัดไม่ดัน ตัวน้อยฉันดู กบไม่ถูกที่
ตอนนี้ว่า
อืม
อยู่ในหน้าได้
หัวมา
โอ้ ยัง
ต้องเล่นสมิลล่าเลย
เอาฟ้าไปเลย
ไหนวะ ไปไหนเลยวะท่าน เฮ้ยมันกัดไม่ถูกว่ะ
ครบครบเราใช่ไหม
มาเหล็กเดียวนี่
อะไรอะไร
อืม มา
ตัวนู้น
ตัวนู่น
ตัวนี้มันคนละตัวนี่
คนละตัวมา
คนละตัวนี่ตัวนู้นน้อยหน่อยเดียว
โดนครับ โดน ตัวใหญ่ไหมไม่รู้ นี่ครับ มาแล้ว ตัวแรก ของวันนี้ มาทั้งสายเลย โอ้ยไซส์สวยด้วย อ๋อ อ๋อ อุ้ย กัดกบกระโดดครับตัวนี้ สักครู่สักครู่สักครู่นี่ครับ จัดไปหนึ่งแต้ม กับกบกระโดด ที่ปลาร่องน้ำครับ ไซส์ได้อยู่นะไซส์ ไม่ถือว่าเล็กเกินไป ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ โอ้โดนโดนอีกแล้วครับ โอ้ โดนอีกแล้วแต่ไซส์ไม่ใหญ่มากครับตัวนี้ ก็ได้อยู่ นี่ครับกัดกบกระโดด สุดยอดวันนี้สุดยอดสุดยอด ต้องทำเป็นปลาพวงอีกแล้วครับ นี่ ตัวแต้มที่สองของวันนี้ ครับฝากไว้ด้วยครับ